บอกความกาย พายแววเนื้อ แม่ยำต้นละทมทุกอยู่มา เวลาหนึ่ง ทนผเชิญกับคนแขน ปัญหามีเหลือแสน ลุ่มล้อมให้โหดหู
ขอบคุณหลาย
นายของสากลานสายปู กตัญญู ผู้ก่อเกือเนื้อเก้ากระหม่อมมุง ความประสงค์ไฟมุ่ง น้องกับแม่บ่แปรผัน ดวงชีวัน ยอมยกยืนแทนพระคุณไทย
ใหญ่ป่านนี้จะเห็นกันนะลูก
มีพ่องพยาสาคำทุ่มเทเพื่ออุปถัมภ์ บ่วางไว้ ให้มองบน เรื่องยากง่ายยังหมายทน เฮาสามคนคงอยู่รวม คือความเมา เจ้าบ่ไหล เดนอง นี่
เราน่าจะเจอแม่นานกว่านี้นะครับเพิ่งได้เงินนะครับ
คุณสา
ครับแม่